สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม่ผู้ที่มีปัญหาเรื่องของเก๊าท์นะครับ และก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทานดีเก๊าท์แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันประสบการณ์การทานดีเก๊าท์ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวแล้วก็อายุนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าจิน อายุ หกสิบสี่ ปีค่ะ
อ่าครับ คุณแม่นี่ก็คือเป็นคนที่ประสบปัญหาการเป็นเก๊าท์ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นเก๊าท์ได้ยังไงแล้วก็ดูแลตัวเองยังไง
อ๋อ ค่ะ ก็เมื่อก่อนก็เป็นคนที่ชอบทานอาหาร คือไม่ ไม่สนใจอะไรค่ะ ชอบสิ่งไหนก็กินสิ่งนั้น ก็เอ่อ
อืม
กินพวกเครื่องในสัตว์ปีกค่ะโห
ของอร่อยทั้งนั้นเลย <laughs>
ของอร่อยคือตับหัวใจก็เอาไปผัดกะเพรา แล้วก็ผักก็ชอบเป็นสตอผัดกุ้ง
อืม ผัดกุ้งอืม
อ่าน้ำพริกกะปิจิ้ม
อืม
อ่ายอดกฐิน
อืม
อ่า สะเดางี้ โห มะรุมนี่ชอบมากเลยค่ะ
<laughs>
ก็กินกินไปติดต่อกันหลายวัน พอ พอตอนนอนตื่นขึ้นมาก็รู้สึกปวดขา ปวดมาก ปวดเจ็บต่ำ อ่า ข้อเท้า ข้อเข่า ข้อข้อมือปวดแสบปวดเหมือนร้อนๆ
ปวดปวดแสบปวดร้อนใช่ไหม
แล้วก็เหมือนมีอะไรตำ
ครับ อืม
ก็แปลกใจ ก็เอายา อ่า นวด ยาแก้ปวดมากิน ก็กลับไปกินอาหารเหมือนเดิม เพราะเราไม่รู้ว่าสาเหตุ ก็ไป โอ้โห
อืม
เห็นของชอบก็กินอีก กินเยอะ แล้วกินติดต่อกัน พอตกกลางคืน ทีนี้มันไม่ใช่ปวดอย่างเดียวค่ะ มันบวมแดง
บวมด้วย
แดงแล้วแป๊บแป๊บทรมานลุกก็ไม่ได้ นี่เราเป็นอะไร
อืมอืมตกใจไหมครับตอนนั้นตกใจมาก
ก็ มันไม่ตกใจมาก แล้วก็มัน โอ้โห ใช้ชีวิตยากมาก ก็ตัดสินใจแล้วต้องไปหาหมอค่ะ
ครับ
แล้วก็
แล้วไปหาหมอทีนี้แล้วไปตรวจแล้วหมอบอกว่า
ค่ะเขาก็ตรวจเลือดก็บอกว่ามียูริกในเลือด
ตรวจเลือด อืมอยู่สูงใช่
เกิน ก็จัดยามาให้กิน แล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นเก๊าท์นะ ก็ให้หลีกเลี่ยงอาหารพวกเนี้ยที่เอ่ยมาเนี่ยค่ะ
อืมอืมครับ
ก็กลับไป โอ้โห ทรมานมาก จะไปไหนก็ไม่ได้ ทำยังไงดี
ลุกนั่งก็ไม่ได้
อ่าลุกนั่งก็ลำบาก
เดินก็ลำบาก
ค่ะ ก็ไม่รู้จะทำไง ก็หยิบโทรศัพท์มาทำอะไรอยากจะปรึกษาใคร ก็เปิดดูว่าไอ้โรคนี้มันจะรักษาด้วยวิธีอื่นได้ไหม
อืมก็มาดูในโทรศัพท์
ก็ไป ค่ะ ดูในก็เจอในที่ เฟซบุ๊ก ก็บอกว่า อ่า ผลิตภัณฑ์ดีเก๊าท์เนี่ยค่ะ
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ
อืม
ดีเก๊าท์ว่ามันเป็นไง ก็ศึกษาดูปุ๊บก็สั่งเลยค่ะ
สั่งมากี่กล่องครับตอนแรก
สั่ง กล่อง สองกล่องค่ะชุดแรกก็ไม่กล้าเสี่ยงมากค่ะ
สองกล่องชุดหนึ่งเดือนเนาะ อืมครับ
ก็ลองกิน
ลองดูก่อนสองกล่อง
ค่ะ ก็กินไปประมาณ สิบห้า วัน ก็รู้สึกดี แล้วก็ เอ๊ะ เราควรจะกินอาหารเสริมดีกว่าที่จะใช้ยา ซึ่งมันจะ
อืม
อ่า อันตรายต่อไตเราใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ตัดสินใจกิน กินไปครบหนึ่งเดือนก็รู้สึก ก็ยังไม่ครบดีค่ะ รู้สึกดี ก็ตัดสินใจสั่งมาอีกสองกล่องค่ะ
อื
อ่ะ
ม
ขณะเนี้ยกินไปได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ ค่ะ
อืม กินหมดไปหนึ่งเดือนแล้วก็สั่งใหม่
อ่ะ แล้วก็สั่งใหม่แล้วก็กินครบสามเดือนรู้สึก
สามเดือนแล้ว
ดีมากเลยจากอาการที่สบายตัวแล้วก็ดอดไปกินอาหารที่ตัวเองชอบมากเพราะว่าเราเรามีตัวช่วยแล้วค่ะ
สบายตัวเลย อื มใช่อยากกินอะไรก็ได้กิน
อ่าอยากกินอะไรก็ได้กินใช้ชีวิตง่าย
แล้วแล้วตอนนี้มันมันกลับมาเยี่ยมเราอีกบ้างไหมเก๊าเนี่ยไม่มาเลยใช่ไหมโอ้ดีมากๆเลยสุดยอดเลย
ไม่ค่ะไม่มาค่ะดีมากเลยเพราะว่า เพราะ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 ว่าเราไม่ได้ขาดการกินนะคะกินอยู่เรื่อยๆค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยครับ
ทีนี้ ก็ป้าจะขอแนะนำผู้ที่ประสบปัญหาอย่างป้าเช่นปวดหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเก๊าท์เนี่ยค่ะก็ลองกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูดีนะคะลองดูลองลองเสี่ยงดูเหมือนอย่างป้าที่เสี่ยงเพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วป้าไม่ชอบกินยาป้าก็กินตัวนี้ แล้วบอกขอแนะนำว่าดีจริงๆนะคะดีเก๊าท์นี่ดีจริงๆค่ะ
ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ โรคเก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเก๊าท์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และแกโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเก๊าท์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ